A I เล่าเรื่องมหาภารตะตอนที่ 75 การกลับมาของอรชุน
ในระหว่างที่พวกปาณฑพลี้ภัยอยู่กลางป่าอันสงบเงียบ ทุกวันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เต็มไปด้วยความคิดถึงอรชุนผู้จากไปสู่สวรรค์ของพระอินทร์นานถึงห้าปีเต็ม ทุกคนต่างรอคอยการกลับมาของเขาด้วยหัวใจที่คละเคล้าทั้งความหวังและความเหน็ดเหนื่อยจากการรอคอยที่ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อใด รอบอาสมที่พวกเขาพำนักอยู่ รายล้อมด้วยธรรมชาติอันงดงาม ดอกไม้นานาพันธุ์ชูช่อผลิบาน พระนางเทราปธีก็เริ่มมีรอยยิ้มอีกครั้งในชีวิต หลังจากต้องจากบ้านเมืองมาอยู่กลางป่า ภีมะเห็นดังนั้นก็แอบเก็บดอกไม้หอมแปลกตาจากป่าลึกมามอบให้นางอยู่เสมอ เพื่อให้พระนางมีความสุขใจขึ้นบ้าง แม้ทั้งสองจะไม่ได้เอ่ยคำ แต่ในใจต่างก็คิดถึงคนเดียวกัน อรชุนผู้หายไปเนิ่นนาน แล้ววันหนึ่ง สิ่งที่รอคอยก็เกิดขึ้น ขณะพวกปาณฑพเดินอยู่ในป่า แสงประหลาดสว่างจ้าสาดลงมาจากยอดเขา แสงนั้นงดงามยิ่งกว่าแสงใดในโลกมนุษย์ พวกเขาจ้องมองด้วยความตื่นตะลึง และในลำแสงนั้นเอง ปรากฏรถม้าศึกลอยลงมาพร้อมเสียงลมแรงสะท้านยอดไม้ และบนรถม้าศึกนั้น มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนั่งอยู่ ใบหน้าเปล่งรัศมีดังเทพเจ้า เขาคืออรชุน ทันทีที่รถม้าลงถึงพื้น อรชุนกระโดดลงมา รีบวิ่งเข้ามากราบยุธิษฐิระ ภีระ และเหล่าฤาษีผู้เฒ่าด้วยความเคารพ พระนางเทราปธีมองเขาโดยไม่อาจกลั้นน้ำตาไว้ได้ ทุกคนต่างตื้นตันจนพูดไม่ออก แล้วแล้วเสียงแห่งความดีใจก็ดังก้องไปทั่วอาสม บัดนี้พวกปาณฑพกลับมาครบทั้งห้าคนอีกครั้ง สิ่งที่ขาดหายมานานได้รับการเติมเต็ม ไม่นาน เทพมาตุลีสารถีของพระอินทร์ก็มาปรากฏตัว เพื่อส่งอรชุนกลับมายังโลกมนุษย์อย่างปลอดภัย หลังจากนั้นพระอินทร์ก็เสด็จมายังอาสมด้วยพระองค์เอง พระองค์ตรัสกับยุธิษฐิระว่า ความยากลำบากทั้งหลายกำลังจะผ่านพ้นไป อีกไม่นานเจ้าจะได้ครองแผ่นดินด้วยความยิ่งใหญ่ ขอเพียงอดทนต่อไปอีกไม่นานเท่านั้น แล้วความมืดมิดที่รายล้อมเจ้าจะสลายไป เหล่าปาณฑพจะมีชัยชนะในที่สุด เมื่อสิ้นพระดำรัส พระอินทร์ก็กลับคืนสู่สวรรค์ ทิ้งไว้เพียงความปีติในใจของทุกคน คืนนั้นพวกปาณฑพล้อมวงรอบอรชุนใต้แสงคบเพลิง เพื่อฟังเรื่องราวการผจญภัยของเขาบนสวรรค์ อรชุนเริ่มเล่าด้วยรอยยิ้ม เขาเล่าว่าพระอินทร์พระบิดาของตนมอบหมายให้ไปปราบอสูรนิวัตกาวจะ ผู้สร้างความเดือดร้อนให้แก่เหล่าเทพ พระอินทร์สวมมงกุฎเพชรให้อรชุน และตั้งนามว่ากีรติ จากนั้นทรงรถม้าศึกพร้อมอาวุธวิเศษลงสู่สนามรบ ศึกครั้งนั้นดุเดือดนัก พวกอสูรมีเวทมนต์ร้ายกาจและพลิกแพลงได้ทุกกระบวนท่า แต่ด้วยความกล้าหาญและอัสตระอันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับจากเหล่าเทพ อรชุนใช้วัชระ อาวุธแห่งพระอินทร์ฟาดฟันจนพวกอสูรถูกทำลายสิ้น เทพมาตุลีชมว่าไม่เคยเห็นการรบใดสง่างามเท่านี้มาก่อน พระอินทร์ตรัสชมเชยอรชุนว่า เจ้าได้ละอัปยศแห่งสวรรค์ ข้าภูมิใจในความกล้าหาญของเจ้ายิ่งนัก หลังจากนั้น พระอินทร์มอบเกราะวิเศษซึ่งไม่มีสิ่งใดทำลายได้ให้เป็นรางวัล และเมื่อถึงเวลา พระองค์ก็กล่าวว่าถึงเวลาที่เจ้าต้องกลับไปหาพี่น้องและพระนางเทราปธี อรชุนจึงอำลาสวรรค์พร้อมของขวัญจากพระอินทร์เป็นอัญมณีล้ำค่าและเครื่องประดับสำหรับเทราปธี เมื่อเล่าจบ อรชุนยิ้มพร้อมเอ่ยว่า แม้สวรรค์จะงดงามเพียงใด แต่ก็ไม่สุขเท่าการได้อยู่กับพี่น้องและผู้ที่เป็นที่รักอีกครั้ง ความปลื้มปีติอบอวลไปทั่วอาสม เมื่อเวลาผ่านไป พวกปาณฑพจึงเตรียมเดินทางกลับสู่ป่ากามยกะตามคำของพระอินทร์ ภีมะกล่าวเตือนยุธิษฐิระว่า ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องคิดบัญชีกับทุรโยธ เราเหลือเวลาอีกเพียงสองปีแห่งการลี้ภัยเท่านั้น หลังจากนั้นจะถึงเวลาชำระแค้น ภีมะกล่าวได้เสียงหนักแน่นว่า พวกเการพอาจคิดว่าพวกเราตายไปแล้ว หรือสละโลกไปเป็นฤาษีในหิมพานต์ แต่เราจะกลับไปพร้อมอรชุน เพื่อให้พวกมันรู้ว่าคำสัตย์ที่เราสาบานไว้ยังไม่สูญสลาย แล้วเมื่อรุ่งอรุณมาถึง เหล่าปาณฑพทั้งห้าก็ออกเดินทาง ลงจากภูเขาคันธมานาถมุ่งสู่ป่ากามยกะอีกครั้ง เส้นทางสายนี้ไม่ใช่เพียงการกลับสู่พื้นดิน แต่เป็นการเดินกลับเข้าสู่โชคชะตาแห่งสงครามที่กำลังรอพวกเขาอยู่เบื้องหน้า หลังสิบปีแห่งความทุกข์ทรมาน ผ่านไปด้วยความอดทนและศรัทธา บัดนี้ความหวังได้กลับมาสู่หัวใจของพวกเขาอีกครั้ง และการกลับมาของอรชุนได้ปลุกไฟแห่งชัยชนะให้ลุกโชนในจิตใจของปาณฑพทั้งปวง